และนี่คือต้มเล้งสุดแซ่บสูตรของคุณแม่ฉันเองค่ะ ใครที่ทานหมดก่อนจะเป็นผู้ชนะและได้รับเงินรางวัลไป
ยังไงฉันก็ต้องเป็นคนชนะ
ใครบอก ฉันต่างหากล่ะ ฉันต้องเป็นคนที่กินหมดคนแรกเท่านั้น
ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
รสชาติอร่อยเหมือนตอนที่เรากินตอนเด็กๆเลย ถ้ามีบะหมี่แห้งก็คงดีสินะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกหมู หรือว่ารสชาติไม่ถูกปาก
ไม่ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ แต่ฉันแค่คิดว่าถ้ากินกับบะหมี่แห้งด้วย มันคงจะอร่อยมาก
บ้าหรือเปล่า คนอะไรกินต้มเล้งกับบะหมี่
นั่นน่ะสิ คิดจะอวดเก่งว่าตัวเองกินได้เยอะกว่าละสิ กินเล้งตรงหน้าให้หมดก่อน ค่อยมาอวดดี
ฉันมีบะหมี่แห้งค่ะ คุณลูกหมูอยากได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ฉันขอ ขอบคุณค่ะ
ตัดกำลังตัวเองชัดๆ แค่เล้งก็เยอะพออยู่แล้ว จะกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าไม่หมดก็อย่ามาโวยแล้วกันนะ เพราะเธอเป็นคนเลือกเอง
อืม
ทำยังไงดี ขืนเป็นแบบนี้มีหวังกินหมดก่อนเราแน่
มีทั้งเล้งทั้งบะหมี่ ทำไมมันยังกินเร็วกว่าฉันอีก ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมเสียแชมป์แล้วก็เสียหน้าเด็ดขาด
อุ๊ย ขวดน้ำฉันหล่นใกล้ๆเธอน่ะ ช่วยเก็บให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิ
พอแล้ว
อ่ะขวดน้ำเธอ
ขอบใจมากนะ เธอนี่มีน้ำใจนักกีฬาจัง ขนาดแข่งกันยังมาช่วยฉันได้อีก
เรื่องแค่นี้เองไม่ต้องขอบใจก็ได้ เฮ้ย ทำไมมันเยอะขึ้นล่ะ
หมดแล้วค่ะ
หยุดการแข่งขันได้ค่ะ
ทำไมต้องมากินหมดพร้อมฉันด้วยเนี่ย
เธอนั่นแหละที่กินหมดพร้อมฉัน อีกนิดเดียว ฉันก็จะชนะขาดลอยอยู่แล้ว
เธอไม่เหมาะกับการเป็นผู้ชนะหรอก ที่กินหมดพร้อมฉันก็เพราะฟุกนี่แหละ แข่งกันอีกรอบ ฉันชนะแน่นอน
งั้นลองอีกรอบไหมล่ะ จะได้รู้กันไปเลย
อยากลองก็ลองคนเดียวสิ
นึกว่าจะแน่
กินหมดพร้อมกันแบบนี้ แล้วคุณเนื้อทองจะให้รางวัลยังไงเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันมีคนที่เลือกไว้แล้ว
เห็นไหม คุณเนื้อทองเขายังรู้เลยว่าใครเหมาะที่จะเป็นผู้ชนะ
ใช่ คุณเนื้อทองเขารู้ เพราะคนคนนั้น คือฉันไงล่ะ
และผู้ชนะที่จะได้รับเงินรางวัลคือ คือ คุณลูกหมูค่ะ
ฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ยังไงคะ พวกฉันกินหมดก่อน แต่คุณเนื้อทองไปตัดสินที่นั่นชนะ แบบนี้ไม่แฟร์กับพวกฉันนะคะ
ไม่แฟร์หรอคะ แล้วการที่พวกคุณแกล้งคุณลูกหมูแบบนั้น มันแฟร์แล้วหรอคะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เลขาฉันเขารายงานฉันหมดแล้ว พวกคุณภูมิใจกับชัยชนะที่ได้มาจากการโกงจริงๆหรอคะ ไม่รู้สึกผิดกันบ้างเลยเหรอ ว่าที่ทำอยู่น่ะ มันเป็นวิธีที่สิ้นคิดมาก
ฉันขอโทษนะคะคุณเนื้อทอง ฉันไม่รู้ค่ะ ว่าคุณจะรู้เรื่องอยู่แล้ว
ฉันก็ด้วยค่ะ
ถ้าจะแพ้ก็ขอให้แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีเถอะค่ะ จะได้รู้ว่าตัวเองทำพลาดตรงไหน ถ้ามีการแข่งขันครั้งหน้า พวกคุณจะได้นำไปปรับใช้ได้ถูก แต่พอพวกคุณทำแบบนี้ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครอยากให้พวกคุณเข้าร่วมการแข่งขันหรือเปล่า
ฉันขอโทษค่ะ คุณเนื้อทองช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับได้ไหมคะ ฉันไม่อยากโดนแบนจากการแข่งขันรายการอื่นนะคะ
คุณน่าจะของมากไปนะคะ ถ้าคิดจะทำแล้ว คุณก็น่าจะรู้ผลของการกระทำตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอ ว่ามันต้องแลกมากับอะไร หรือว่าพวกคุณคิดแค่ผลลัพธ์ที่ทำสำเร็จเท่านั้น
ฉันรู้สึกผิดจริงๆนะคะ พอเจอเรื่องวันนี้แล้ว ฉันก็ไม่กล้าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกแล้วล่ะค่ะ
ฉันขอมอบเงินรางวัลของผู้ชนะให้คุณลูกหมูนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ได้เงินรางวัลแถมยังไปแข่งที่อื่นต่อไม่ได้อีก
เสียดายอ่ะเงินรางวัลตั้งเยอะเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอ่ะ
เออ ฉันยังมีเรื่องติดใจอยู่อย่างหนึ่งอยากจะถามคุณลูกหมูหน่อยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ฉันอยากรู้ว่า แม่คุณลูกหมูชื่ออะไรเหรอคะ
แม่ฉันชื่อประยูนศรีค่ะ
พี่จริงๆด้วย
อะไรคะคุณเนื้อทอง
แม่ฉันบอกว่าฉันมีพี่สาวที่ชอบกินต้มเล้งฝีมือแม่มากที่สำคัญต้องกินกับบะหมี่แห้งด้วย แต่พอพ่อแม่แยกทางกันพี่ก็เลยต้องไปอยู่กับพ่อ ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้
นี่เราเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกจะกลมขนาดนี้
หนูขอกอดพี่สาวของหนูหน่อยได้ไหมคะ
นี่แหละนะ อย่าคิดว่าการโกงจะทำให้เราได้ชัยชนะแค่เพียงอย่างเดียว เพราะถ้าเมื่อมีคนรับรู้ถึงความผิดที่คุณทำ มันจะยิ่งทำให้ชีวิตคุณย่ำแย่มากกว่าเดิม
ฝั่งนี้ละกัน
ยินดีด้วยนะวาเธอได้มาม่าจ้ะ
ขอบใจจ้ะ
ต่อไปเชิญคุณหยกค่ะ
ค่ะ
คุณหยกหันหลังเลยค่ะ
ต้องอันนี้สิ
อันนี้ก็แล้วกัน
ออกไปออกไปฉันจะอยู่ฝั่งนี้
ทำไมล่ะเนื้อทอง อีกฝั่งก็ยังว่างนี่ จะมาแย่งกันทำไม
เธอนาฉันบอกว่าฉันจะอยู่ฝั่งนี้ไงเธอไปอยู่ฝั่งนี้แทน
เออเออก็ได้
คุณหยกหันมาเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะ ฉันต้องเลือกกล่องที่ยายเนื้อทองอยู่สิ แล้วยายเนื้อทองมันบอกว่าอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ย
คุณหยกเลือกได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ฉันอยู่ฝั่งขวานะ ฉันอยู่ฝั่งซ้ายนะ
ยายเนื้อทองบอกว่าอยู่ฝั่งไหนเนี่ย เอาวะ ฝั่งนี้แล้วกัน
อ่ะ
แตงโมเหรอ
อืม ใช่ แตงโมไง
โยก
ฉันขอโทษ ก็ฉันจำไม่ได้นี่
แกเนี่ยจริงๆเลย
ต่อไปเชิญคุณเนื้อทองค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ ยายเนื้อทองบอกว่าให้อยู่ฝั่งซ้าย แต่ซ้ายไหนอะ ซ้ายฉัน หรือซ้ายมัน โอ้ย งั้นเอาซ้ายฉันก็แล้วกัน
คุณเนื้อทองหันมาได้เลยค่ะ
ขวา ซ้าย ครั้งนี้ฉันไม่พลาดแน่
อืม เอ้ารับไปสิ
ฉันบอกให้แกอยู่ฝั่งซ้ายยังอยู่
ฉันรู้แล้ว แต่แกไม่ได้บอกนี้ว่าอยู่ซ้ายไหน เนี่ยซ้ายฉัน นั่นอะซ้ายแก
โอ้ย ยายหยกเอ้ย
เอาล่ะทุกคน วันนี้เกมกล่องสุ่มโบนัสของโรงงานเราได้จบแล้ว แต่น่าเสียดายไม่มีใครได้รางวัลใหญ่ไปเลย ไว้วันรุ่นคราวหน้านะ
ค่ะ
ค่ะคุณลูกหมู
ลูกหมู
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณปฏิพัฒน์ของที่แจกให้พนักงานทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวของฉันไม่กินงบโรงงานแน่นอนค่ะ ค่ะคุณปฏิพัฒน์ฉันแน่ใจค่ะ
ทำไมตอนเล่นเกมแกไม่ทำตามที่ฉันบอกไว้นี่โยก
ก็ฉันจำไม่ได้จริงๆนี่ ฉันขอโทษ
แต่คิดในแง่ดีนะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่โรงงานเราแจกแบบนี้
อืม ก็จริง
ฉันว่านะเป็นเพราะคุณลูกหมูที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นี่แหละ
ฉันก็คิดงั้นแหละ
ฉันรู้ค่ะ ว่าปัญหา คือชาวบ้านไม่ซื้อสินค้าของโรงงานเรา เพราะเคยโดนเจ้าของโรงงานคนเก่าโกงราคาสินค้า ถึงโรงงานเราจะขาดทุนมากแค่ไหนแต่พนักงานเราก็ตั้งใจทำงานเหมือนเดิม ไม่ว่าจะยังไงฉันก็ต้องให้รางวัลพวกเขาค่ะ คุณปฏิพัฒน์เข้าใจฉันด้วยนะคะ
นี่โรงงานเรากำลังขาดทุน แต่คุณลูกหมูยังใช้เงินส่วนตัวมาซื้อของแจกพวกเราอีกเหรอเนี่ย
นั่นสิ ฉันก็นึกว่าเป็นงบของสำนักงานใหญ่ให้มาซะอีก
ขอบคุณมากค่ะ
ฉันว่านะพวกเราต้องทำอะไรตอบแทนคุณลูกหมูเขาบ้างแล้วล่ะ
ยังไงอะวะ
สำนักงานใหญ่เหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับคุณลูกหมู สะดวกคุยไหมครับ
สะดวกค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมจะแจ้งว่าโรงงานสาขาของคุณลูกหมูมียอดสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณลูกหมู ยอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะมาก จนโรงงานผลิตไม่ทันเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะคะ เมื่อสองสามวันก่อนยอดยังขาดทุนอยู่เลย
ผมทราบมาว่ามีคนจากโรงงานคุณลูกหมูไปช่วยเสนอขายตามบ้านนะครับ ให้ชาวบ้านเขามาซื้อของจากที่นี่ เพราะราคาถูกและก็เป็นของที่มีคุณภาพดี จนตอนนี้ก็มีคนบอกต่อกันทำให้โรงงานยอดขายพุ่งขึ้นมานะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่โทรมาแจ้ง
ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสนอขายตามบ้าน ใครเขาเป็นคนทำนะ
พวกเราเองค่ะคุณลูกหมู
พวกเธอ
พวกเราเห็นว่าตอนนี้โรงงานกำลังเดือดร้อน ก็เลยอยากจะช่วยนะคะ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านคงยังไม่รู้ว่าตอนนี้สินค้าโรงงานเราไม่ได้แพง และไม่มีการโกงราคาสินค้าแล้ว พวกเราก็เลยไปบอกนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกหมู คุณลูกหมูก็ช่วยเหลือพวกเรามามากแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะตอบแทนคุณลูกหมูและโรงงานบ้างแล้วค่ะ
การที่เราได้ช่วยโรงงานก็เหมือนกับการที่เราได้ช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเรายังไม่อยากตกงานนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณพวกเธอจริงๆนะ
ค่ะ นี่แหละนะ ใครที่ทำดีกับเราให้จำ แล้วตอบแทนความดีของเขา การตอบแทนบุญคุณไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดี แต่ขอให้ลงมือทำในจังหวะที่ถูกต้องและเหมาะสม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน